ที่อำเภอท่าอุเทนค่ะจัดงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ไหว้พระธาตุท่าอุเทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ นายรัฐพล นวพัฒน์เมธากุล ปลัดอำเภอท่าอุเทนเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ไหว้พระธาตุท่าอุเทนจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดไตรภูมิและวัดพระธาตุท่าอุเทนตำบลท่าอุเทนขบวนแห่ต้นดอกไม้เริ่มจากบริเวณหน้าวัดไตรภูมิไปตามถนนสายวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขง ไปยังวัดพระธาตุท่าอุเทนค่ะโดยประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าอุเทนเทศบาลตำบลท่าอุเทนองค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปาและประชาชนทั้งเจ็ดหมู่บ้านในเขตตำบลท่าอุเทนได้เข้าร่วมในขบวนแห่ค่ะ
ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ไหว้พระธาตุท่าอุเทนนะคะเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวชุมชนเก่าท่าอุเทนค่ะซึ่งก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเลยตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเพื่อน้อมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อให้เกิดสิริมงคลและนำความสุขมาสู่ผู้คนในชุมชนค่ะโดยจะเริ่มจากท่านเจ้าเมืองในสมัยก่อนนะคะเมื่อถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนห้าก็จะนำพระพุทธรูปประจำตัวลงมาสรงน้ำตามประเพณีในช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปสรงน้ำ ไปสรงน้ำพระตามวัดต่างๆค่ะพร้อมนำต้นดอกไม้ไปถวายโดยมีขบวนแห่ของชาวบ้านแต่ละคุ้มในช่วงเวลาเย็นของทุกวันหมุนเวียนกันไปจนครบทุกวัดค่ะและจะสิ้นสุดในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าที่ถือว่าเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการสืบสานจารีตประเพณีศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่บรรพบุรุษสืบสานกันมานะคะและเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงวันสงกรานต์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยและเป็นมงคลกับชีวิตเชื่อว่าจะนำความสุขมาสู่ผู้คนในชุมชนนะคะจึงได้มีการจัดงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ขึ้นค่ะโดยคณะกรรมการจัดงานเทศบาลตำบลท่าอุเทนสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าอุเทนองค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปาส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนะคะพร้อมเพรียงกันมาจัดเตรียมงานจัดสถานที่หล่อล้อมจิตใจและความร่วมไม้ร่วมมือของชาวชุมชนในแต่ละคุ้มวัดค่ะเพื่อทำให้การรักษาประเพณีที่ดีงามนี้นะคะได้ถูกรักษาไว้และสร้างกิจกรรมต่างๆด้วยความสร้างสรรค์ค่ะซึ่ง เราทุกคนควรต้องช่วยเหลือค้ำจุนให้ดำรงสืบต่อไปค่ะ
ค่ะการประดับต้นดอกไม้ของแต่ละจังหวัดก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อสักครู่ที่บ้านแห่ที่เมืองเลยก็จะประดับแบบหนึ่ง
ค่ะ
ถือว่าเอาของใช้ที่จะไปถวายพระสงฆ์เนี่ยมาประดับในต้นดอกไม้
อืม
ที่ท่าอุเทนที่นครพนมก็จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นกระดาษสา
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นกระดาษที่ทำมาจากวัสดุต่างๆเนี่ยที่มาประดับเป็นต้นดอกไม้
อืม
ดอกค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็มีเอกลักษณ์แต่ละพื้นที่เนาะแต่ว่าจุดมุ่งหมายสำคัญเลยก็คือเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามนะคะในเรื่องของทางพุทธศาสนาด้วย
อืม
แต่ว่าในอีกทางในหนึ่งนะคะก็คือการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชนในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ